ที่ห้องประชุมชั้น สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี มอบนโยบายในการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการและพนักงานจ้างตามภารกิจ
อีกคนหนึ่งที่ ได้ สอบเข้ามาใหม่เนี่ย
ที่มาบรรจุแต่งตั้งใหม่
นะครับ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี รักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
โดยได้รับโอนข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้ผ่านการสอบคัดเลือก
ทำตรงนี้ บริการช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาครับก็เราต้อง
และรับโอนข้าราชการพลเรือนสามัญมารับราชการสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจำนวนสามคนและแต่งตั้งบุคคลที่ได้รับการเลือกสรรเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิจำนวน
ตั้งใจทำงาน ผู้บริหาร ที่จะให้การแนะนำนะภาพเรื่อง รู้โลกไปด้วยดี แล้วก็ ก็ก็คือต้องเรียนรู้ให้มาก นะครับต้องเรียนรู้ทำงาน
ยี่สิบสอง คน
ใส่ใจโชคดีนะ
ในโอกาสนี้นายวิวัฒน์นิติกาญจนานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ทำงานให้เต็มที่ได้รับความเจริญก้าวหน้า นะครับพนักงานจ้าง
ได้ให้โอวาทและแนวทางการปฏิบัติหน้าที่กับทุกคนที่สอบผ่านเกณฑ์
อีกหน่อยก็ขอให้แล้วก็ขอให้ได้เลื่อนชั้น นะครับนั่นก็คือผลงานของเรา
ให้ศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดกับทางผู้บังคับบัญชา
นะ ขอบคุณทุกคนนะโชคดีนะครับ ครับขอบคุณครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมีหน้าที่ในการให้บริการกับประชาชน จึงต้องคอยช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไว้